งั้นเริ่มใหม่เอามา
เอ่อ ขอดนตรีซึ้งๆหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
ถ้า ถ้าไม่มีทุกคนหรือว่า ไม่มีพวกคุณทุกคน พวกเราคงไม่มีกำลังใจแบบมาทำถึงจุดนี้ครับ ผมอยากจะขอบคุณ ผู้ใหญ่ ขอบคุณพี่โอ ขอบคุณพี่ๆในวิภาพดีที่ช่วยดูแลเรา ขอบคุณพี่ๆทีมงานเบื้องหลัง ขอบคุณพี่ๆทีมงานทาง จี เอ็ม เอ็ม ที่คอย ผลักดันหลังเราตลอด แล้วก็ ผมอยากจะขอบคุณพวกเพื่อนผมที่คอยอยู่เคียงข้างตลอด แล้ว พวกเรารักพวกคุณมากครับ
ครับก็อยากจะขอขอบคุณขอบคุณเหมือนกันครับ ผม เอาจริงผมอยากได้ยินคำนี้จากพวกพี่ไปตลอดเลย เช่นแบบ กูว่ามึงต้องอย่างนี้นะมึงต้องมึงทำได้หรือว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเรา มันเป็นคำที่มีความสุขมากเลยนะในสายตาพวกเราสี่คน เราขอบคุณมากนะครับ
ก็ เหนื่อย ก่อนอื่นอยากจะบอกกันเลยว่าไม่ใช่แค่พวกพี่เป็นกำลังใจให้น้องดิวแล้วก็พี่นานิแต่ว่า ทั้งน้องดิวแล้วก็พี่นานิเป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนกัน พอเรามาอยู่ด้วยกันทั้งสี่คน เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันกลมเกลียวทุกอย่างมัน connect ทุกอย่างมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างด้วยดีเลยครับแล้วพวกเราก็มั่นใจในตัวทั้งน้องดิวแล้วก็พี่นานิมาตลอดเลยครับ ทั้งสองคนเก่งมากๆเลยขอเสียงตบมือให้น้องดิวกับพี่นานิหน่อย อ่าตาของกูแล้วสินะ
เอ่อ
ครับอยากจะขอบคุณครับคือ หลายๆครั้งผม ถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆของผมที่เติบโตขึ้นมาแต่ว่าช่วงเวลาสั้นๆนั้นมัน หนักมากสำหรับผมครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเติบโตและเราก็หมดกำลังใจไปหลายรอบมากๆเรา ไม่รู้ว่า เราจะทำไปเพื่อใครจนกระทั่งเราเห็นแฟนๆทุกคนแบบนี้ครับ ทุกๆครั้งที่เราเจอแฟนๆทุกคนแบบนี้มันเติมและเพิ่มพลังให้พวกเราเสมอให้พร้อมเราให้ให้เราพร้อมที่จะสู้ไปต่อเติมพลังให้เราและเราเดินหน้าต่อขอบคุณแฟนทุกคนที่อยู่ที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณซีรีส์ เอฟ โฟร์ ด้วยนะครับที่ทำให้ หลายๆคนได้ชื่นชอบในตัวกวินนะครับแล้วก็หลายๆตัวละครด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ จี เอ็ม ที วี มากนะครับที่ให้ผมมีโอกาสได้ยืนณจุดๆนี้ครับขอบคุณมากครับ
พูดกันไปหมดแล้ว ครับ ขอบคุณแม่ครับขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณครอบครัว ที่ ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กนะครับทำให้ผมเติบโตมาเป็นผมทุกวันนี้ได้ขอบคุณโรงเรียนขอบคุณคุณครูด้วยครับ ขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี มากๆนะครับที่ให้โอกาสดีๆกับผมมาโดยตลอดขอบคุณพี่ถาขอบคุณพี่โอขอบคุณขอบคุณตูขอบคุณ นักแสดงทุกๆคนใน เอฟ โฟร์ เลยที่ทำให้โปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นและทำให้พวกเราทั้งสี่คน ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ เอาจริงๆ ทำงานตรงนี้เหนื่อยมากเลยครับ เหนื่อยมากจริง แต่เวลาเปิดอ่านทวิตแล้วเห็นที่พวกคุณแบบ อวยเราอะไรเงี้ย
เรียกว่าให้กำลังใจเราดีกว่าให้กำลังใจเรา
เรา มีความสุขจริงๆนะครับเห็นทุกข้อความไม่เห็นไม่ทุกข้อความเราแต่เห็นจริงๆครับมันช่วยได้มากๆทุกครั้งที่ผมเหนื่อยทุกครั้งที่ผมท้อผม จะเข้าไป อ่านกำลังใจดีๆจากพวกคุณ อยู่กับพวกเราสี่คนเป็นนานๆได้ไหมครับ อ่ะลืมขอบคุณวินมาก
ขอบคุณพี่น้องเหมือนกันครับ
ถามอะไรก็ไม่รู้
เยอะมากๆเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณนานี้ด้วยขอบคุณดิว
ขอบคุณมากขอบคุณครับ
รักมึงจริงรักมึงจริง
ขอกอดทั้งสี่คนหน่อยได้ไหม
ขอบคุณมากนะครับ รักทุกคนเหมือนกันครับ
อะไรนะฮะ รักมากๆครับ
คือปกติแบบว่า เราก็โดนแฟนๆขอถ่ายรูปบ่อยเนาะ
อ่า
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ ขอช่างภาพหน่อยครับ
ถ่ายรูปกันนะฮะ
ถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปกันครับ
นี่เลย ยิ้มนะยิ้มด้วยตาก็ได้ทุกคนใส่แมสอยู่โอเคเข้าใจ
ที่สวยงาม อ่า ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจากกันแต่ไม่ได้หายไปไหนนะ เป็นไง
นี่ไปต่อไปต่อ อย่าเพิ่งหยุด
ครับแต่ว่า อืม ตันจริง
อ่าให้พี่นานีบ้างให้พี่นานีบ้างอ่ะพี่นานี
อ่ะเล่นมาเยอะซะด้วยพวกนี้
อีกทีอีกที
ก็ landing ไงให้สวยๆเนี่ย แค่แค่ได้เห็นหน้าทุกคนก็ happy มากแล้วครับ
ขอเสียงคนรักนานี้หน่อยได้ไหมครับ
ขอเสียงคนรักดิวหน่อยครับ
ขอเสียงคนรักวินหน่อยครับ ขอเสียงคนรักลูกพี่ผมหน่อย